ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมวิธีการปรับเปลี่ยนวงเงินของแอป A Mobile กับทางธนาคารธกสกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่แอปได้เลยค่ะ เวลาเข้าสู่ระบบนะคะ ก็กดด้านล่างตรงนี้ใส่รหัสผ่านของตัวเองเข้าไปค่ะ ที่คุณได้กำหนดไว้ 6 หลักนะ หลังจากนั้นนะคะ กดไปที่ตั้งค่าทางด้านมุมขวาล่างนะ เลือกปรับเปลี่ยนวงเงิน ซึ่งทั้งนี้นะคะก็จะมีบอกไว้ด้วยว่าเป็นการโอนเงินภายในบัญชีตนเองในธกสหรือว่าโอนเงินไปยังบัญชีบุคคลอื่นนะก็คือการโอนเงินระหว่างธนาคารแล้วก็การโอนเงินพร้อมเพย์นั่นเอง หรือจะเป็นในเรื่องการชำระบิล การเติมเงิน การถอนเงินไม่ใช้บัตร ซึ่งเขาก็จะบอกไว้ด้วยว่าต่อครั้งเนี่ยเขาจะให้โอนสูงสุดได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ต่อวันเนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ อย่างกรณีถอนเงินไม่ใช้บัตรนะคะ ต่อวันเนี่ยคุณก็จะโอนตั้งค่าให้โอนได้สูงสุดเนี่ยไม่เกิน 20,000 บาท การเติมเงินก็ไม่เกิน 50,000 นะคะ การชำระบิลไม่เกิน 500,000 บาท ทีนี้ที่ถามกันเข้ามามากๆนะคะ ก็จะเป็นในกรณีของการโอนเงินไปยังบัญชีบุคคลอื่น ว่า 1 วันเนี่ยสามารถที่จะโอนออกจากบัญชีธกสนะคะ โดยผ่านทางแอป A Mobile เนี่ยได้สูงสุดเท่าไหร่นะคะ ก็คือ 1 ล้านบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูวิธีการปรับเปลี่ยนวงเงินกันนะคะ นั่นก็คือเราแตะเข้าไปที่ตรงบุคคลอื่นตรงนี้นะคะ แตะเข้าไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกว่าการโอนเงินต่อครั้งเนี่ยสูงสุดได้ไม่เกิน 500,000 บาทต่อรายการนะคะ ต่อการทำธุรกรรม 1 ครั้ง แต่ว่าต่อวันเนี่ยคุณก็ยังสามารถที่จะโอนสูงสุดได้ถึง 1 ล้านบาทนะคะ เพราะฉะนั้นก็ปรับเป็น 500,000 ได้นะคะ แล้วก็ทำรายการโอน 2 ยอด 2 ครั้งได้ ก็คือสูงสุดและสำหรับการโอนเงินผ่านทางแอป เพื่อความปลอดภัยนะคะ ทั้งนี้เขาก็เลยไม่ได้แบบตั้งวงเงินไว้ให้สูงจนมากเกินไปนะคะเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเป็นต่อครั้งเนี่ย 500,000 บาทนะคะ กดยืนยันก็ใส่รหัส OTP นะคะ 904 4464 ก็จะมีรหัส OTP ส่งมาให้เพื่อเป็นการยืนยันการทำรายการของเราด้วย เรียบร้อยค่ะ นั่นก็คือเราสามารถที่จะโอนออกต่อครั้งเนี่ยได้สูงสุดถึง 500,000 บาทแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับในกรณีอื่นก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณสามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างในบัญชีตนเองเนี่ยสูงสุดได้ถึง 10 ล้านบาทเลยต่อวันนะคะ แล้วก็ในกรณีที่เราต้องการวงเงินโอนกว่าวงเงินที่ปรับเปลี่ยนได้ผ่านทางแอปนี้นะคะ ก็ให้ไปแจ้งความประสงค์ที่ทางธนาคารธกสได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลย ในกรณีที่คุณต้องทำธุรกรรมต่อครั้งที่มีจำนวนเงินที่สูงกว่าที่เขากำหนดมาให้นะคะ เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของการใช้แอปพลิเคชันนั่นเองนะ ถ้าเป็นการถอนเงินจำนวนมากๆ หรือ โอนเงินจำนวนมากๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะแนะนำว่าให้ไปทำธุรกรรมที่ธนาคารดีกว่านะเพื่อความปลอดภัยของบัญชีตนเอง หรือไม่ว่าจะเป็นบัญชีห้างหุ้นส่วนบัญชีบริษัทก็ตามแต่นะคะ ก็แนะนำว่าลองดูว่าวิธีการทำธุรกรรมผ่านทางไหนเนี่ยจะมีความปลอดภัยแล้วก็ถูกต้องชัดเจนได้มากกว่ากันสำหรับวันนี้นะคะก็มาตอบคำถามสำหรับคนที่ถามว่าการปรับเปลี่ยนวงเงินผ่านทางแอป A Mobile เนี่ยต้องทำยังไงนะคะ ก็ง่ายมากๆเลย เวลาเข้ามาจะเจอคำว่าตั้งค่า แล้วก็เข้าไปที่ปรับเปลี่ยนวงเงินตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราหน่อยกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย คลิปใหม่ๆจาก BY Station จะได้ส่งตรงเด้งตรงมาถึงมือถือคุณเลยทันทีค่ะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ